เริ่มกันที่ข่าวร้ายกันก่อนนะครับวันนี้มีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบเก้า รายด้วยกันและมีผู้ติดเชื้อใหม่นะครับเป็นหลัก สามพัน รายครับขณะเดียวกันก็มีคนที่หายป่วยกลับบ้านได้เพิ่มเนี่ย
ค่ะ
สี่พัน รายนะครับมาดูภาพรวมกันชัดๆพร้อมกันเลยครับ ทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคได้รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยประจำวันนี้ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่รวม สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วไปในประเทศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ราย และจากเรือนจำ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด รายด้วยกันครับทำให้ยอดติดเชื้อสะสมของการระบาดระลอกใหม่ก็คือนับตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน เรื่อยมาจนถึง สิบเก้า พฤษภาคม หกสี่ ตัวเลขขยับปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น แปดหมื่นแปดพันแปดสิบหก รายแล้ว ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตวันนี้ยังคงเพิ่มขึ้นที่ตัวเลขสูงอยู่นะครับ ยี่สิบเก้า รายครับทำให้ยอดเสียชีวิตสะสมเฉพาะการระบาดระลอกใหม่ก็คือนับตั้งแต่เมษายนนั้นอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสี่ คนแล้วครับ แม้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อจะยังสูงนะครับแต่ก็มีสัญญาณดีเหมือนกันก็คือจำนวนผู้ป่วยที่รักษาหายวันนี้มีจำนวนมากขึ้นเช่นกันนะครับวันนี้หายป่วยเพิ่มทั้งสิ้น สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ รายและทำให้ยอดรักษาหายสะสมเนี่ยดันสูงขึ้นมาเป็น สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบสอง รายตอนนี้ยังคงมีผู้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนาม สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รายด้วยกันครับ ทางนี้ตามที่สบครายงานนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อจำนวนมากในแต่ละวันส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งเกิดการแพร่ของเชื้อจากคนใกล้ชิดทำกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานในออฟฟิศในครอบครัวแล้วเชื้อก็แพร่ไปสู่ชุมชนสถานที่ทำงานต่อก็เกิดกลุ่มก้อนผู้ติดเชื้อหลายแห่งเลยครับโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี้พบ ยี่สิบเก้า คลัสเตอร์กระจายตัวออกไปใน สิบเก้า เขตพบจำนวนมากในกรุงเทพใต้และกรุงเทพกลางมีบ้านเรือนชุมชนอยู่กันหนาแน่นทั้งแฟลตตลาดที่พักคนงานที่ต้องทำงานหรือว่าอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นคนหมู่มากๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังสูงสุดตอนนี้เนี่ยมี สิบห้า คลัสเตอร์อยู่ในพื้นที่ดินแดงราชเทวีบางกะปิดุสิตป้อมปราบศัตรูพ่ายคลองเตยหลักสี่พระนครประเวศบางรักและสาทรครับ
ไปดูการระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ต่างจังหวัดกันบ้างนะคะ มีหลายจุดเลยค่ะที่เป็นการระบาดแบบกลุ่มก้อนที่ต้องติดตามกันนะคะ อย่างเช่นในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ ที่ตลาดหาดใหญ่ตรงนี้เนี่ยมีการพบว่าแม่ค้าติดโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ต้องมีคำสั่งปิดตลาดไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะส่วน